สวัสดีครับ ผมพัฒนานะครับผมจากเพจที่ดินปราจีนบุรี ครับ วันนี้ก็จะพาลูกค้ามาดูที่ อ่าเป็นที่ป่านะครับผม แต่ว่าอยู่ในหมู่บ้านนะครับผม ก็เดี๋ยวผมให้ลูกค้ารับชมภาพมุมสูงกันก่อนเลยนะครับ ครับเชิญรับชมครับ รับชมคลิปก่อนใคร ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งด้วยนะครับ ครับ ก็ลงมาดูพื้นที่กันเลยนะครับผม นี่นะครับที่ที่จะขายอยู่ในเขตของตำบลหาดนางแก้วนะครับผม อำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ก็ ที่ดินที่จะขายเนื้อที่สามไร่หนึ่งงานกับอีกเจ็ดสิบเก้าตารางวานะครับ ที่ดีก็จะอยู่ ด้านหน้าลูกค้านี่แล้วนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับผมอยู่ในหมู่บ้านเลยนะครับ อยู่ในหมู่บ้านอของตำบลหาดนางแก้วนะครับผม ถ้าผมจำไม่ผิดก็น่าจะเป็นหมู่น่าจะเป็นหมู่ห้านะครับผม นี่ครับที่ดินที่จะขายก็ ติดกับ บ้านที่มีรั้วสีส้มๆนี่เลยนะครับผม เดี๋ยวผมพาลูกค้าเดินดูด้านหน้ากันก่อนนะครับ ก็จะที่ดินแปลงนี้ ด้านหน้าที่จะเป็น ถนนคอนกรีตก่อนนะครับผมหลุดคอนกรีตมา ก็เป็นลูกรังนะครับ ที่ดินแปลงนี้ก็จะได้อยู่ ประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ เมตรนะครับผมตรงจุดที่เป็นถนนคอนกรีตนะครับ ก็จะติดกับบ้านรั้วบ้านหลังนี้เลยนะครับ นี่นะครับผม ที่ดินอยู่ในชุมชนในหมู่บ้านนะครับน้ำไฟฟ้ามีพร้อมเลยนะครับเสาไฟฟ้า ก็อันนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านน้ำประปาก็มีนะครับผม หน้ากว้างที่ดินแปลงนี้นะครับผมก็ อยู่ราวๆประมาณ น่าจะประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบเมตรนะครับผม นี่ครับด้านหน้ากว้าง ตรงพื้นที่ก็จะเป็นพื้นที่ป่านะครับผม สวยร่มรื่นนะครับผมอากาศเย็นนะครับ เขตนี้เป็นเขตในหมู่บ้านแต่ก็คือ ที่แปลงนี้เป็นพื้นที่พื้นที่สวนเป็นที่ป่านะครับผม เห็นอ่าก็มีลูกค้าหลายคนนะครับผมที่ อยากได้ที่ธรรมชาติที่ป่าๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ อ่าพร้อมด้วยนะครับผม น้ำไฟฟ้ามีพร้อมเลยนะครับที่ในชุมชนในหมู่บ้านมีเพื่อนบ้านนะครับผม เขตก็คือตรงนี้นะครับผม ติดกับรั้วกำแพงบ้านหลังนี้เลยนะครับ นี่ก็จะเป็น โครงการ ก่อสร้างถนนคอนกรีตเส้นนี้นะครับผม นี่นะครับหลักเขตก็คือนี่นะครับเห็นไหมครับ ผมซูมให้ดูครับ นี่นะครับผม หลักเขตก็คือตรงนี้เลยนะครับเห็นเสาไหมครับเห็นหลักหมุดไหมครับ นี่นะครับผมแล้วก็ตรงไปนู่นเลยนะครับผม ที่ดินเนี่ยที่สามไร่หนึ่งงานนะครับ สามไร่หนึ่งงานกับอีกเจ็ดสิบเก้าตารางวานะครับผมนี่ ตรงนี้เป็นพื้นที่ด้านหน้านะครับผมหน้ากว้างก็ประมาณเกือบสี่สิบเมตรนะครับผมเป็นที่ป่านะครับ อ่าอันนี้เป็นหมุดที่ติดกับกำแพงบ้านหลังนี้เลยนะครับ ก็ด้านในก็จะเป็นพื้นที่ป่า ถ้าลูกค้าได้ดูอ่าด้านหลังนะครับที่ผมเอาโดรนบินให้ดู ก็จะติดกับอ่า อ่าด้านหลังก็จะเป็นเหมือนไร่นะครับผมเป็นไร่สำปะหลังนะครับ ลึกเข้าไปก็จะอยู่ราวๆประมาณ อ่าร้อยหกสิบกว่าเมตรนะครับผม นี่นะครับเป็นพื้นที่ป่านะครับผม แต่ก็คืออยู่ในชุมชนในหมู่บ้านนะครับ ครับที่ดินแปลงนี้นะครับผมก็ เนื้อที่ สามไร่หนึ่งงานเจ็ดสิบเก้าตารางวานะครับผมตอนนี้เจ้าของเขาอยากขายด่วนมากเลยนะครับผม จากราคาเดิมนะครับที่เคย ตั้งขายไว้อยู่ที่ไร่ละสี่แสนตอนนี้ลงมาเหลือไร่ละ สามแสนสองหมื่น บาทนะครับผม ซึ่งราคานี้ก็รวมโอนแล้วนะครับผม แล้วก็ยังสามารถต่อรองได้อีก เล็กน้อยนะครับผม นี่ครับเดี๋ยวผมพาลูกค้าเดินดูด้านในนะครับ เขตหมุดก็คือจะอยู่ราวๆประมาณ นี่นะครับผมต้นไม้ต้นนี้นะครับแต่ก็คือ เท่าที่ผมเคยหาดูรอบนึงก็ไม่เจอนะครับผม แต่ก็คือจะมีหลักเขตชัดเจนนะครับ ก็คือจะอยู่ราวๆประมาณต้นไม้ต้นนี้นะครับ นี่นะครับ หน้ากว้างประมาณเกือบเกือบเกือบสี่สิบเมตรนะครับผม วัดจากจุด ที่ติดหลังกำแพงนะครับ จะมีถนน คอนกรีต เล็กน้อย เดี๋ยวผมพาลูกค้าเดินดูด้านในที่นะครับอ่าก็จะมีเป็นพื้นที่ป่า อย่างนี้เลยนะครับผมไม่ได้ปลูกอะไรไว้นะครับ จะเป็นโซน อ่า จะเป็นป่าทั้งหมดเลยนะครับ ป่าธรรมชาตินะครับผม นี่นะครับ เป็นธรรมชาติมากๆเลยนะครับผมนี่นะครับผมเป็น ถ้าลูกค้า ที่อยากได้อ่าบ้าน ทำ เอ่อบ้านพักวัยเกษียณนะครับผม เขตนี้ก็อยู่ในเขตชุมชนในหมู่บ้านนะครับ อ่าก็สามารถ เอ่อ เป็นบ้านพักวัยเกษียณได้นะครับผมเพราะว่าจากโรงพยาบาลก็อยู่ไม่ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับเพราะส่วนมาก ถ้าเป็นบ้านพักวัยเกษียณ อ่าลูกค้าก็จะชอบถามหาโรงพยาบาลหาตลาดนะครับผม ที่ดินแปลงนี้นะครับผมห่างโรงพยาบาลกบินทร์บุรีนะครับ ประมาณสัก ประมาณสักเกือบสิบกิโลนะครับผมเข้าตรงออกทางตลาดไทยประคองนะครับผม ก็ไม่น่าเกินนี้นะครับไม่น่าเกินสิบกิโลนะครับ ตลาดกบินทร์บุรีนะครับผมก็อยู่ราวประมาณสัก ตลาดไทยประคองนะครับผมก็อยู่ประมาณสัก หกเจ็ด โลนะครับ เส้นนี้ก็ไม่ไกลตลาดไม่ไกล โรงพยาบาลนะครับ แล้วก็อยู่ในเขตชุมชนในหมู่บ้านนะครับน้ำไฟฟ้ามีพร้อมเลยนะครับ นี่ครับที่ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับเป็นที่ ป่าเป็นที่พื้นที่ธรรมชาตินะครับ สวยมากๆเลยนะครับผม ก็จะมีต้นไม้ใหญ่ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติหลาย ต้นอยู่นะครับ นี่นะครับผม แล้วที่ดินแปลงนี้ก็ยังใกล้กับแหล่งท่องเที่ยวนะครับผม ที่จะเป็นหาดอาหาดนางแก้วนะครับ ก็อยู่ๆประมาณสัก เกือบเกือบสองกิโลนะครับผม เป็นอ่างเก็บน้ำนะครับผมที่ ที่เขา พัฒนาขึ้นมาเป็น แหล่งท่องเที่ยวนะครับ ของหาดนางแก้วนะครับผม นี่ครับ พื้นที่ด้านในก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับผม จะเป็นพื้นที่ป่าเกือบทั้งหมดเลยนะครับ เกือบเต็มพื้นที่เลย ก็จะมีต้นไม้ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับผมนี่นะครับ ก็จะเป็น ลักษณะอย่างนี้ทั้งหมดเลยนะครับผมเต็มพื้นที่เลยเพราะว่าที่ดินแปลงนี้ไม่ได้ ทำอะไรไว้นะครับ หลักเขตก็มีชัดเจนนะครับผม อาจจะต้อง อาหาสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมให้ลูกค้าดู ลักษณะ แปลงนะครับผม ก็จะเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมนะครับ อันนี้ผม จะขออให้ดูผ่านทางโทรศัพท์นะครับผมทาง นี่นะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมเอาขึ้นให้ดู ใน คลิปดีกว่านะครับก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับผม ไม่น่าจะเห็นนะครับ นี่นะครับผม ก็จะเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมพื้นผ้านะครับ เป็นหมายเลข เป็นหมายเลขสามสามนี่นะครับผม นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมที่ดินที่จะขายที่ดินเนื้อที่ สามไร่ครับ หนึ่งงานกับอีกเจ็ดสิบเก้าตารางวานะครับ ก็ วันนี้ผมก็ขอรีวิวนะครับ ที่ดินแปลงนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับผมถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ ก็โทรมาสอบถามเพิ่มเติมก็ได้นะครับผมที่เบอร์ศูนย์หกหกครับ หนึ่งห้าหกห้าเก้าหกสามนะครับผม แล้วก็อีกเบอร์นึงนะครับผมศูนย์หกสี่ครับ เก้าสี่หกเก้าเจ็ดแปดเก้านะครับผมพัฒนาครับที่ดินปราจีนบุรี ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพจที่ดินปราจีนบุรีด้วยนะครับผม แล้วก็อีกช่องทางนึงนะครับผมเป็นช่องทาง YouTube นะครับ พิมพ์คำว่าที่ดินเป็นวรรคปราจีนบุรีนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณลูกค้าที่ติดตามรับชมนะครับผม ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ